ลูกค้ามาเบิ่งเงินสด
ไอ้นิวเซเว่น
อะไร
เมื่อวานได้รีวิวสองนั่นขายสดเลยวะ
ขายสดขายสดเราขายสดเก่งอยู่แล้วนะครับ ลูกค้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับผมมาขออนุญาตอัดคลิปน้ำเนี่ย เซลหาข่าวหาปลากินยังแม่
เดินหนีแล้ว
แม่ พ่อไอ้ยังหนึ่งเอิญใส่เอิญใส่เฮ้าพ่อเฮ้ามาอัดคลิปน้ำยางหนีเฮ้ากินข้าวยังเซลหาข่าวกินยัง
กินแล้วค่ะ
กินแล้วเนาะอร่อยปะ
อร่อยค่ะ
ข้าวอยู่พี่อร่อยแห้งเนาะ
บริการดีมากค่ะ
โอ้สุดยอดแม่มาจากทางไหน
จันทบุรี
จันทบุรีจบเงินสดนี่เห็นบอลรถเชฟ เอาเมื่อใดมาเอารถเมื่อใดหรือให้เอาไปส่ง
ให้ไปส่ง
เอาไปส่งเนาะเอานี่มอบให้หลวงปู่เฉลิม นะแต่เพิ่นเสียแล้ว เพิ่นเป็นเกจิจิดังสะแก้ว สมัยตะกี้ตะกอนปราบงัวปราบคุ้ยปราบปอบนี่สมัยก่อนดังแห้ง แต่ตอนนี้เพิ่นบ่อยู่แล้วอันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่เพิ่นเจิมไอ้เขาเรียกว่ามงคลคาถาเว้ย ดีใจเนาะมื้อนี้มาพอกันเป็นบุญวาสนานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดินทางกลับเลยมาบัดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อโชคดีโชคดีเด้อนะครับ
ค่ะ
คันนี้เอาไปแต่งตอยมานี่
ต้องถาม
นิดน้อยอีก โอ้ อ่ะเอา เดี๋ยวยายเซลไลน์เช็คให้เรียบร้อย ก่อนปล่อยก่อนเอาไปส่งเนาะแม่เนาะนะครับผมอ่ะขอบคุณพี่น้อง FC มาหากันจากจันทบุรีนะครับผมซื้อสดซื้อพรได้หมด มาหาเสี่ยยะเสี่ยเสมเสี่ยบิ๊กสะแก้วน้องในรถสวย อยู่ชมดูโชว์รูมเดียวกันนี่ละมัดร่วมกัน อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เสี่ยยะไปก่อนขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สวัสดีครับ